สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นฮะเราอยู่ใน W204 นะฮะ W204 เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กับงาน Custom Build ที่สวยที่สุดเลยนะฮะ ในระบบ Android นะครับ สวยจริงๆฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ จะมืดไปนิดนึง เดี๋ยวขยับมาให้สว่าง นะครับ พอเห็นชัดๆนะฮะ W204 ครับ ก็ลูกค้าท่านนี้ตั้งใจจะใช้ยาวเลยนะครับ อีก3 ปีขึ้นไปครับ ก็เลยตัดสินใจมาเล่นเลยฮะ ใส่ Android เลยครับ ใหญ่ๆสะใจครับ ดังเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะฮะ ครับผม A9 CPU ครับ Cortex โอเคครับ กด Home นะฮะก็จะมีอะไรครับในส่วนของ JOOX นะฮะ JOOX ก็ search ศิลปินที่ชอบได้เลยครับ เลือกได้เลยครับ ศิลปิน ปึ๊บ ระหว่างนี้ไป Google Map ได้เลยครับ
I'm so in love with you. Whatever you want to do is all right with me. You make me feel
จาก Ratchadapisek นะฮะ
so brand new.
ไปทางใต้
พูดเป็นภาษาไทยนะครับ 28 นาที
And I wanna spend my whole life with you.
ปิดแอปก็อย่าง นี้ฮะ โหลดแอปก็เข้า Play Store ได้เลยครับ
Let me say that since we've been together, loving you forever is what I need. Yeah. Oh, let me be the one you come running to.
ปื๊ดๆนะ
'Cause I
ไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ สะดวกสบายครับในยุค 4G ฮะ เน็ตก็ให้เยอะจริงๆครับ สะใจไปเลยครับนะจะดูเรื่องอะไรก็เลือกได้เลยครับ โอเคครับ แล้วก็มีเครื่องเล่น DVD ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ผมครับต้น 0816624469 แล้วพบกันในคลิปต่อไปเช่นเคยครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ